สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางฟุตบอลดีๆคัดเน้นๆให้ทั้งหมด 2 คู่ 2 ลีกค่ำคืนนี้นะครับแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเรานะครับผมทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยและใครมีความคิดเห็นไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับผมก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะผมสำหรับเมื่อคืนนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็คือยกสบายตัวไปนะผมก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าผมรู้สึกดีใจอย่างหนึ่งนะผมก็เพราะว่าแมนซิตี้ได้แชมป์นั่นเองนะครับและวันนี้นะครับผมเรามาจัดให้ก็เปิดหัวไปที่บอลอิตาลีซีเรียอาก่อนเลยนะครับผมเป็นคู่เอซีมิลานเปิดบ้านต้อนรับการเป็นของทางเวโรนานั่นเองนะครับเอซีมิลานนะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะไป 2 แพ้ไป 3 นะครับผมส่วนฟอร์มในบ้านนะครับผมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ก็ถือว่าฟอร์มในบ้านของเอซีมิลานในซานซิโร่ทำได้ดีมากๆนะผมกับกันกับทางเวโรนาที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 3 และฟอร์มไปเยือนเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 นะครับและสถิตินะครับผมคู่นี้ที่เคยเจอกันมาแล้วผมก็ต้องพูดตามตรงว่าเอซีมิลานทำได้เหนือกว่าก็คือว่าเจอกันมานะครับผม 10 ครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นทางเวโรนาชนะนัดเดียวนะผมเสมอไป 1 และที่เหลือเป็นทางเอซีมิลานชนะทั้งหมดนะครับเท่ากับว่าในเรื่อง head to head เอซีมิลานดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนและถ้าพูดถึงเรื่องลำดับนะครับผมตอนนี้เอซีมิลานก็ใช้คำว่าการันตีไปบอลยุโรปอยู่แล้วนะผมไปบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วเพราะว่าทีมอย่างที่ 5 อย่างอตาลันตาเนี่ยนะครับผมทิ้งห่างกันอยู่ถึง 6 คะแนนนะผมก็ถือว่าตามไม่ทันแล้วนะครับผมและเอซีมิลานเล่นในบ้านในซานซิโร่นัดสุดท้ายเนี่ยผมก็ยังมองว่าอาจจะมีการ feel เล่นเอาใจแฟนบอลในนัดสุดท้ายก่อนปิดฤดูกาลนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าเอซีมิลานน่าจะจบได้แบบชิลๆสบายๆไปนะครับผมนัดนี้ขอมองไปที่เอซีมิลานได้เลยนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจัดให้นะผมเป็นราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางแอตเลติกบิลเบานั่นเองนะครับมาดริดนะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดท้ายการนะผมชนะ 3 แพ้ไป 2 และฟอร์มในบ้านอย่างเดียวนะครับผมชนะไป 5 นะครับผมและเสมอไป 1 กับกันนะผมกับทางแอตเลติกบิลเบาที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดท้ายการชนะไป 1 และแพ้ไป 4 และฟอร์มไปเยือนนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นะครับสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมาในฤดูกาลนี้นะครับผมก็เจอกันมาทั้งหมด 3 ครั้งเป็นบอลถ้วยสเปน 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็ลาลิก้า 1 ครั้งก็เป็นทางมาดริดชนะไป 2 และเป็นทางบิลเบาชนะ 1 นั่นเองนะครับและถ้าให้พูดถึงในเรื่องลำดับเนี่ยก็ต้องพูดถึงว่ามาดริดนะผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมคือถามว่าจะอยู่แค่ที่ 2 ก็อยู่แค่ที่ 3 แค่นั้นเองนะผมถ้านัดนี้แพ้ขึ้นมานะผมแล้วแอตเลติโกมาดริดขึ้นชนะขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าตกไปอยู่ที่ 3 เลยแต่ผมมองว่าชื่อชั้นทีมอย่างมาดริดนัดสุดท้ายคงไม่ปล่อยให้หลุดมืออยู่แล้วนะครับและตอนนี้ก็ยังมีดราม่ากระแสอย่างหนักในเรื่องการเหยียดสีผิวของทางวินิซิอุสจูเนียร์ด้วยนะผมมาดริดก็ต้องโชว์ power เต็มที่แฟนบอลก็น่าจะส่งเสียงเชียร์เต็มที่ทำให้นักเตะของมาดริดเนี่ยมีกำลังใจเล่นมากยิ่งขึ้นนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่ามาดริดก็น่าจะจบได้แบบชิวๆนะครับผมนัดนี้ขอมองไปที่มาดริดอีกหนึ่งทีมนะครับ วันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมด 2 คู่นะครับผมแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเราทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับผมและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ